สวัสดีครับ PQ ONTOUR อี พี นี้ครับ เราอยู่กันที่
กระบี
กระบี่ครั่บผม เรามากับเพื่อนตั้งแต่เมื่อวานแล้วพอดีเมื่อเช้าเพื่อนออกไปดำน้ำกันนะตั้งแต่แปดโมง
มัน มันมีแพ็กเกจคือแบบ
เออ
ที่พักพร้อมดำน้ำสี่เกาะแต่ว่าไม่ตื่น
เออ แปดโมงอะใครจะไปตื่น ตื่นมากินข้าวเช้าก็เก้าโมงกว่าแล้วอะ
เพื่อนก็เลยนำไปกันหมดแล้วตอนนี้แต่เราก็เลย search หาว่าเราจะไปแบบไปเกาะแบบเพื่อนทำยังไงก็คือมันจะมีเรือ
search หา อ่า
เขาเรียกเรืออะไรตัวเอง
เรือหางยาว
เรือหางยาวที่เป็นลำใหญ่ๆเลยนะ นั่นแหละก็
เป็นแพ็กเกจ
ใช่
เหมาสอง
private
private สองพันห้าร้อยบาท ก็คือ
ถือว่าคุ้มนะ
จะกี่คนก็ได้ สองคนก็สองพันห้า สิบคนก็สองพันห้าก็หารกันนะ
มี snorkel ให้ดำน้ำมีนู่นนี่นั่นให้อะไรอย่างงี้
ใช่ ดำน้ำประมาณแปดสิบเกาะ
โอ้โห
<laughs> แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวนี่เราอยู่บนรถสองแถวแล้ว ที่เขามารับ เรากำลังจะเดินทางไป ลงเรือ แล้วก็เดี๋ยวไปดู ไปดำน้ำกัน แล้วก็เขามีข้าวปะไม่มีเนาะ เออ ไม่มีก็แบบไปดู ไม่รู้ว่าพาไปเกาะไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับผม นี่ครับ เราถึงที่ขึ้นเรือกันแล้วนะครับ อันนี้คือเรือที่เรากำลังจะ นั่งไป เที่ยวกันรอบเกาะนะครับผม ครับ นี่เราขึ้นเรือกันมาแล้วนะครับผม แล้วก็เอาไว้ใส่ชูชีพอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปทะเลกัน แต่ว่า เอ้ย เรากำลังจะไปเกาะกัน แต่ไม่รู้จะไปเกาะไหนบ้าง แต่ได้ยินว่ามีทะเลแหวกด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับผม ครับนี่เราก็มาถึงทะเลแหวกแล้วนะครับผม อันนี้ข้างหลังเราเป็นเกาะทับนะครับ ปกติมันจะแหวกสามเกาะ แต่ว่าวันนี้เรามาสาย มันก็เลย เป็นมันก็เลยแหวกแค่สองเกาะครับ อีกเกาะหนึ่งนะต้องมาตอนเช้า แล้วก็เราเดินไปจ่ายค่าธรรมเนียมการเข้าเกาะมาคนละสี่สิบบาทนะครับ ก็เขาว่าเก็บไว้ใช้ขึ้นเกาะอื่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันนี้ด้านหลัง นี่ครับ ด้านหลังมันเป็นเกาะห้อง อันนี้คือเกาะทับที่เราเดินไปจ่ายค่าธรรมเนียมมา แล้วก็อันนี้คือเกาะไก่ ปกติมันจะแหวกถึงสามเกาะ แต่ อย่างที่บอกครับเรามาสาย ก็เลย ได้แค่นี้ครับ นี่ครับ
ไปแล้วไปแล้ว
น้ำใสขนาดไหน
มาไปแล้ว
เห็นน้องปลาด้วย
เห็นไหมคิวเห็นไหม
เห็นไหม ในกล้องเห็นไหมไม่รู้อะแต่ปลาเพียบเลย น้ำใสมากครับ น้องปลา เต็มไปหมดเลยอะ น่ารักมาก ปลาจะตอดนิ้วไหมครับ ใสมาก เสียดายไม่ได้เอาโกโปรมาไม่งั้นจะได้ ลงไปให้ดู นี่เรามาอยู่เกาะที่สองแล้วนะครับผม เกาะไก่ เหมือนไก่ตรงไหน นี่ หัวไก่ แล้วก็ทางนี้ตูดไก่ เหมือนไหมเหมือนไหม หัวไก่ อันนี้หัวกบ ครับเรามาถึงเกาะที่สามแล้วนะครับ ชื่อเกาะปอดะ เป็น ถามพี่คนขับเรือเขาว่าเป็นภาษามาลายู แต่แปลว่าอะไรพี่เขาก็จำไม่ได้ครับ แต่น้ำใสจริง สวยมากครับ เดี๋ยวเราจะขอตัวไปว่ายน้ำเล่น กันก่อนแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเกาะต่อไป เพราะว่า ไม่ได้เอาโกโปรมาลงน้ำให้ดูไม่ได้ นี่บนเกาะนะครับ มีมาม่า มีน้ำ มีขนมขาย มีน้ำปั่น ส้มตำไก่ย่างขายด้วยครับ นั่งมีที่หลบร่มกินข้าวอะไรกันเงี้ย แล้วก็เขา คนขับเรือให้ใช้ ใช้เวลาอยู่ที่เกาะนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เราก็เลยสั่งน้ำปั่นแล้วก็เดี๋ยวหาของกินกินรอ ลองท้องกันก่อนนะครับ เล่นน้ำนานไม่ไหว แดดแรงมากแสบตัวไปหมดครับ ครับ เราขึ้นเรือมาแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะไป ดำน้ำดูปะการังอีกเกาะหนึ่ง พี่เขาก็เตรียมสับปะรด เตรียมผลไม้ไว้ให้นะครับ แล้วก็ มันดีตรงที่ บนเกาะที่เราซื้อของกินมาครับ มันจะไม่มีที่ทิ้งขยะ ทุกคนต้องเอาขยะกลับเข้าไปทิ้ง บนฝั่งกันหมดนะครับ มันก็จะสะอาด ครับผม พอเราช่วยกันเอาขยะไปทิ้งบนฝั่งกันหมด มันก็จะสะอาดไงครับ เกาะมันก็จะ น่ามาเที่ยวไม่มีขยะ ทรายขาวมากครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งมันจะเป็นที่ดำน้ำไม่ได้เป็นเกาะนะครับ เดี๋ยวไปดำ น้ำด้วยนี่ สน็อกเกิลกับแว่นตาให้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเกาะนึงครับ ถึงแล้วนะครับที่ ที่คนขับเรือเขาจะปล่อยเราดำน้ำกัน น้ำ น้ำสีสวยมากครับ ฟ้าเขียวมาเลย แล้วเดี๋ยว เราขอตัวไปดำน้ำดูปลาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะขึ้นมาบรรยายให้ฟัง ขอโทษที่ไม่ได้เอาโกโปรมา นี่ครับ กบเราใส่ชูชีพแล้ว
อ่า มีหมูลอยน้ำนะคะ กำลังดำน้ำนะจุดที่เขาให้ ให้ดำน้ำดูปะการังแล้วก็ดูปลาเมื่อกี้พลอยไปดำมาแล้ว เจอปลาเต็มเลย แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้วเหลือคิวคนเดียวที่ยังอยู่ ไปดำดิ ในกล้องน้ำมันอาจจะมองแบบเห็นเป็นสีดำๆแต่จริงๆมันใสมากเลยนะ ตรงนี้เหมือนเป็นแบบ เกาะส่วนตัวของเรา <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเลย ถ้าจะมาแบบแนะนำให้มาช่วงเวลาเดียวกับพลอยก็ได้นะแบบ สักเที่ยงแล้วก็กลับช่วงเย็นมันก็จะสบายๆชิลๆแต่ถ้าออกช่วงเช้ามันก็แบบบางคนอาจจะเพลียอาจจะง่วงได้อะไรอย่างนี้
ครับนี่เราขึ้นรถมาแล้วนะครับ อันนี้เราเพิ่งดำน้ำเสร็จจากเมื่อกี้ ตอนแรกจะเขาจะพาไป เกาะพระนางเนาะ
เออถ้ำถ้ำถ้ำ
เกาะพระเอ่อถ้ำพระนางอีกที่หนึ่งแต่ว่า เหมือน
เขาปิด
ไม่รู้ทำไมถ้ำมันปิดวันนี้ถามพี่เขาเขาก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรปิดแบบ
เขาเพิ่งได้แจ้งเหมือนกัน
เข้าไม่ได้ เพิ่งได้รับแจ้งแล้วก็ เราก็ ขึ้นฝั่งมาแล้วเนาะกำลังจะกลับที่พักแล้ว
เหนื่อยมาก
เหนื่อยครับแต่ว่าในในคลิปที่ถ่ายดูน้ำมันอาจจะแบบไม่ค่อยใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของจริงคือดีมากดำลงไปคือแบบ ปลาเพียบสวยมากครับแบบ มีกำลังใจไม่ได้มีกำลังใจเขาเรียกว่าอะไรวะทำให้แบบอยาก อยากที่จะแบบดำน้ำลึกอะ ตอนนี้อยากดำน้ำลึกมากแบบต้องต้องต้องหาที่เรียนอะไรเงี้ย
ไม่ดำด้วยนะ น้ำตื้นยังไม่รอดเลยกูไม่ไปน้ำไหนแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไว้ <laughs> เดี๋ยวไว้มีโอกาส ถ้ามีโอกาสก็จะไปเรียนดำน้ำลึกครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่พักเนาะ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามครับผม วันนี้ เป็นวันสุดท้ายแล้วเรากำลังจะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านแต่ว่าขึ้นเครื่องตอน สามทุ่มกว่าเกือบสี่ทุ่ม แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะลงไปกินอาหารเช้ากันเดี๋ยวมีรถตู้มารับตอนเที่ยงแล้วเราก็จะออกไปเที่ยวข้างนอกกันก่อนแล้วก็ น่าจะไปถึงสนามบินประมาณช่วงสัก สองทุ่มประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไปไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันครับผม ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ ท่าปอมคลองส่องน้ำนะครับ เป็น ที่เที่ยวอันซีนอีกที่หนึ่ง ในจังหวัดกระบี่นะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงทางเดินข้างในกัน นี่ครับบรรยากาศของ ทางเข้า ริมข้างทางของท่าปอมคลองส่องน้ำนะครับ จะเป็น ต้นทางมันจะเป็นน้ำ ที่เป็นน้ำผุดที่มาจากเขาช่องพระแก้วนะครับผม มันจะเป็น เป็นบรรยากาศแบบว่าป่าพุป่าชายเลนอะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าเพื่อนที่เคยมาก็แนะนำบอกว่าให้เข้าไปข้างในบรรยากาศมันจะ สวยกว่านี้ เดี๋ยวเรา เข้าไปลึกๆก็เดี๋ยวเราถ่ายให้ดูข้างในกัน ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินกระบี่นะครับ รอขึ้นเครื่องอีกประมาณ สองชั่วโมงปะ ประมาณสองชั่วโมงนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา เดินทางกลับบ้านกัน แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย